สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะวันนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์เนาะนะคะเราจะมาเรียนกันถึงเรื่องการนำเสนอข้อมูลนะคะในเรื่องของการอ่านตารางสองทาง แล้วก็การใช้ข้อมูลตารางสองทางในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหานะคะ ที่เราเคยได้เรียนไปแล้วค่ะที่แล้วครูก็ทบทวนให้แล้วเนาะเรื่องของแผนภูมิรูปภาพนะคะการเก็บรวบรวมข้อมูล การแจกแจงข้อมูลนะคะอธิบายไปแล้วเนาะรวมถึงตารางทางเดียวนะคะได้อธิบายไปแล้วเนาะวันนี้จะมาพูดถึงตารางสองทางกันบ้างก่อนอื่นนะคะ เราไปดูก่อนว่าจำได้ไหมเอ่ยตารางทางเดียวได้แก่อะไรบ้าง ตารางทางเดียวนะคะตารางทางเดียวคืออะไร คือตารางที่ทำไมคะ จำแนกข้อมูลเป็นหนึ่งลักษณะหรือมีเพียงลักษณะเดียว ตารางที่จำแนกข้อมูลเป็นหนึ่งลักษณะหรือเป็นลักษณะเพียง อย่างเดียวนะคะเช่น จำนวนพนักงานชายของโรงงานบางปูเห็นไหมคะมีแต่ละแผนกแล้วก็มีจำนวนแบบนี้นะคะอันนี้เราเรียกว่าตารางทางเดียวนะคะ หรืออีกตารางทางเดียวอีกอันนึงก็คือจำนวนพนักงานหญิงของโรงงานบางปูเห็นไหมคะมีแผนกอะไรบ้างการตลาดการเงินจัดซื้อผลิตควบคุมคุณภาพแล้วก็บุคลากร แล้วก็มีจำนวนคนออกมาแบบนี้เราเรียกว่าตารางทางเดียวคือมีการแสดงข้อมูลเพียงหนึ่งลักษณะเท่านั้นนะคะ หรือที่เราคราวที่แล้วครูได้ยกตัวอย่างไปคือการทำไมนะ การ แก้วตาเก็บขยะใช่ไหม แก้วตาเก็บขยะ ใช่ไหมคะก็จะมีขยะทั้งหมด5ประเภท แล้วก็แต่ละประเภทมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะอันนั้นก็คือตารางทางเดียวเหมือนกันก็แสดงข้อมูลลักษณะเดียวเนาะทีนี้ จะทำให้มันเป็นตารางสองทางได้อย่างไร นะคะ ตารางสองทางได้อย่างไรเรามาดูความหมายของตารางสองทางก่อน ตารางสองทาง เป็นตารางยังไงคะ ก็เป็นตารางที่จำแนกข้อมูลเป็น2ลักษณะนั่นแหละนะคะ อ่านข้อมูลได้ในแนวตั้งและแนวนอนที่มีความสัมพันธ์กันอ่านได้ทั้งสองทางนะคะ ซึ่งตารางสองทางนี้นะคะ จะ ทำได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมีข้อมูลตารางทางเดียวมาก่อนเช่น ตะกี้นี่ เราจะทำยังไงให้ ตารางสองตารางนี้มารวมกันเป็นตาราง ทางเดียวตารางทางเดียวสองตารางเนี่ยทำยังไงให้มันรวมเป็นตารางสองทางได้ไหม ทำได้ไหมคะ ได้เพราะมันเป็นอะไร จำนวนพนักงานของโรงงานบางปูเหมือนกันเลยเห็นไหมจำนวนพนักงานของโรงงานบางปูเพียงแต่เขาแยกอะไรคะ ชาย กับหญิงใช่ไหม เขาแยกชายกับหญิง นะคะซึ่งแผนกตรงกันเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถนำเอาข้อมูลตารางทางเดียวทั้งสองตารางเนี่ย มารวมกันได้นะคะ โดยแยกเพิ่มเป็น แผนกเหมือนเดิมแต่แยกเป็นชายและหญิงแล้วก็มีจำนวนรวมช่องรวมเพิ่มขึ้นมานะคะเมื่อเอามารวมกันแล้วจะได้หน้าตาตารางสองทางเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหม นี่ตาราง ได้ตารางสองทางเป็นดังนี้ จำนวนพนักงานนะชื่อตารางก็คือจำนวนพนักงานของโรงงานบางปูตอนนี้เป็นพนักงานละไม่แยกชายหญิงละเพราะเอามารวมกันแล้วใช่ไหมคะแผนกมีเหมือนเดิมค่ะการตลาด การเงินจัดซื้อผลิตควบคุมคุณภาพแล้วก็บุคลากรมีเหมือนเดิมเพียงแต่เราเอาข้อมูลอะไรคะ เอาชายมาใส่หญิงมาใส่ก็มาจากตรงไหนตรงนี้เห็นไหมเอาจำนวนชายทั้งหมดมาใส่แล้วก็จำนวนหญิงทั้งหมดมาใส่ เอาสองช่องนี้มาใส่ไว้ในตารางเห็นไหม นี่เอามาใส่ไว้ในตารางก็จะได้ชาย แล้วก็หญิงเห็นไหมคะอันนี้ตารางทางเดียวทั้งสองอันจากนั้นเพิ่มอีกช่องหนึ่งคือช่องรวม จะได้รู้ว่าแผนกการตลาดมีชาย11คนหญิง8คนรวมมีทั้งหมด19คนอย่างนี้นะคะเราจะมีแนวรวมทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน นะคะ ซึ่งจะสามารถอ่านค่าได้ทั้งสองทางเช่น แผนกการตลาดมีจำนวนคนเท่ากับ19คนใช่ไหมคะ หรือจะดูว่า บุคลากรทั้งหมดของโรงงานเป็นชายกี่คนแล้วก็มาดูตรงนี้365คนเราก็ตอบได้ จำนวนพนักงานทั้งหมดมีกี่คนก็864คนหรือเราจะดูเฉพาะแผนกผลิต แผนกผลิตมีพนักงานหญิงกี่คนก็ตอบได้เลย456คนอย่างเงี้ย อันนี้คือการทำตาราง2ทางนะคะ เราสามารถนำตารางทางเดียวมานะคะ ที่มีข้อมูลลักษณะเพียงหนึ่งลักษณะมาทำเป็นตาราง2ทางได้เนาะ นะคะ อันนี้คือลักษณะของตาราง2ทางนะ ทีนี้มาดู หรืออีกอันนึง แบบนี้ อันนี้เป็นตารางแสดงจำนวนนักเรียนชายและนักเรียนหญิงตั้งแต่ชั้นป .1 ถึงป .6 เห็นไหมคะป .1 ก็มีนักเรียนแยกชายหญิง รวมกี่คนเนาะป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 เป็นดังข้อมูล มีตาราง แบบนี้ตารางทางเดียวอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6 ตารางเราจะเอาตารางทางเดียว6ตารางเนี่ยมาทำเป็นตาราง2ทางได้ไหม ได้นะคะ อะไรที่มีเหมือนกัน เราก็เอามา move รวมกันอะไรที่แตกต่างกันเราก็เพิ่มไปเช่น สิ่งที่มีเหมือนกันคือนักเรียนชายและหญิงใช่ไหมสิ่งที่ต่างกันก็คือชั้นใช่ไหมคะที่ต่างกันคือชั้นมีป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 เพราะนั้นจำนวนของ จำนวนนักเรียนแต่ละชั้นเนี่ยเราจะต้องเอามาแจงใส่ตารางนะคะให้ครบตั้งแต่ป.1 จนถึงป.6 เนาะเพราะฉะนั้นมาดูซิตารางหน้าตามันน่าจะเป็นยังไง ตารางหน้าตามันก็จะได้แบบนี้ค่ะ ตารางแสดงจำนวนนักเรียนชายและหญิงชั้นป.1 ถึงป.6 เห็นไหมรวมกันละ ทั้งนักเรียนชายแล้วก็นักเรียนหญิงเห็นไหมคะรวมกันละชั้นป.1 ถึงป.6 เห็นไหม สังเกตเห็น ตรงส่วนนี้มีเหมือนเดิมไหมคะทุกตารางตะกี้มีข้อมูลนี้ไหม มีนักเรียนแยกชายหญิงรวมไหม เห็นไหมคะ เนี่ยมีนักเรียนแยกชายหญิงรวมไหม มีเหมือนกันเลยเห็นไหมคะตรงนี้มีเหมือนกันเพราะนั้นคงไว้ส่วนที่ไม่มีไม่เหมือนกันคือจำนวนนักเรียนแต่ละชั้นก็เอาแต่ละชั้นมาทำไมคะมาเขียนลงในตารางโดยเรียงจากป.1 จนถึงป.6 เห็นไหมคะ ก็เอาตารางทั้ง6ตารางนะมาเขียนลงไปในตาราง ตัวนี้นะคะก็จะได้จำนวนรวมทั้งหมดนะ เอาเด็กๆว่าตารางนี้ขาดอะไรไปอีกสักอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าจะให้ดีนะคะควรจะเพิ่มอะไร ตารางนี้เกือบสมบูรณ์แล้วนะ แต่ขาดไปอีกนิดนึง น่าจะเพิ่มอะไรคะ น่าจะเพิ่มตารางอีกช่องหนึ่งนี่ ช่องสุดท้าย ควรจะมีตารางอะไรคะ ตารางรวมอีกอันหนึ่ง ลบไม่ออกอีกละ <laughs> เอาไม่เป็นไร น่าจะมีคำว่าอะไรคะตารางอะไรรวมน่าจะมีรวมตัวนี้อีกอันนึงนะ รวม จะได้รู้ว่ารวมแล้วตรงนี้ชายเป็นชายกี่คน เป็นชายกี่คน แล้วเป็นหญิงทั้งหมดกี่คนแล้วรวมทั้งหมดตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 มีกี่คนแบบเนี้ยควรจะเพิ่มเนาะตารางนี้ขาดข้อมูลนี้ไปอันนึงนะคะ ครูคิดว่าเราคิดน่าจะเพิ่มตัวนี้ไปอีกเราจะได้ตอบคำถามได้ครบทุกประเด็นถ้าเขาถามว่า นักเรียนทั้งหมดทั้งโรงเรียนมีกี่คนเราก็เอาข้อมูลที่เราหาได้ตัวเนี้ยมาตอบ เนาะ หรือว่านักเรียนโรงเรียนนี้มีจำนวนนักเรียนชายกี่คนเนี่ยเราก็ตอบได้ใช่ไหมคะอันนี้น่าจะเพิ่มไปเนาะ นี่น่าจะเพิ่มให้นะคะแต่เห็นไหมคะตารางทางเดียว6ตารางสามารถเอามาทำเป็นตาราง2ทางได้ไหม ได้นะคะได้เนาะ เราก็ทำให้เราทำไมคะ สามารถอธิบายหรือสามารถบอกข้อมูลเปรียบเทียบข้อมูลต่างๆได้ภายในตารางอันเดียวเลยนะคะ ทีนี้ เรามาดูแบบฝึกหัดของเรากันในหน้าที่ 90 อันนี้ก็เรียกว่าตารางอะไรเอ่ยตาราง2ทางเนาะ เขามีข้อมูลมาให้ละ ชื่อตารางคือ จำนวนนักเรียนโรงเรียนบ้านศรีเสียดบำรุงปีการศึกษา 2560 นะ แยกเป็นชั้นได้แต่ชั้นป.1 ถึงป.6 เห็นไหมคะแยกชายหญิงแล้วก็มีตารางรวมเห็นไหมแล้วก็มีรวมข้างล่างรวมด้าน ขวาแล้วก็รวมด้านล่างด้านล่างก็รวมชายทั้งหมดมีกี่คนหญิงมีกี่คนรวมกี่คนเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้ ตารางนี้ครบถ้วนไหมคะ ครบถ้วนนะทีนี้เรามาดูคำถามสิ เขาถามอะไร เขาก็ให้ใช้ตารางเนี่ย ในการตอบคำถามเขาถามว่าชั้นอะไรมีนักเรียนมากที่สุดนักเรียนดูสิคะชั้นไหนมีนักเรียนมากที่สุด เราก็ดูเปรียบเทียบชั้นชั้นป.1 มีกี่คนทั้งหมดกี่คน19ป.2 16ป.3 18ป.4 20ป.5 27ป.6 32เพราะนั้นป.ไหนคะเยอะสุด ก็ตอบป.6 ป.6 มีเท่าไหร่32 คนเห็นไหมตอบได้ละเห็นไหมคะก็นำข้อมูลในตารางเนี่ยมาเป็นคำตอบนะ ส่วนข้ออื่น เด็กๆไปตอบเองนะ ไปตอบเองนะคะ หน้า 90 นะต่อไปหน้า 91 อันนี้เป็นเรื่องของอะไรปริมาณการส่งออกข้าวของไทย ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 ถึงพ.ศ. 2559 อันนี้คือชื่อตาราง เขาก็จะมีตารางช่องแรกคือปีพ.ศ. อะไรตั้งแต่ 56 ถึง 59 ใช่ไหมคะปริมาณ เมตริกตันหมายถึงตันตันก็คือกี่กิโล1ตันเท่ากับกี่กิโลคะ1ตันเท่ากับ 1,000 กิโล เขียนไม่ถนัดใช้เมาส์เขียนนะ1ตันก็คือ 1,000 กิโลเพราะฉะนั้น แต่ละข้อ ปริมาณแต่ละข้อถ้าจะพูดว่าเป็นกิโลกรัมก็ต้องเติมศูนย์ไปอีกกี่ตัว3ตัว ถ้าจะพูดเป็นกิโลกรัมนะแต่ถ้าจะพูดเป็นตันก็ได้ไม่ได้ว่า แต่ถ้าใครจะพูดกิโลก็ต้องทำไมคะเติมศูนย์ไปอีก3ตัว นะคะดูคำถามว่าเขาถามเป็นตันหรือเป็นกิโลนะ ดูดีๆว่าเขาถามเป็นตันหรือเป็นกิโล ถ้าเขาถามเป็นกิโลตันก็ต้องตอบตัวเลขตามนี้แต่ถ้าเขาถามเป็นกิโลกรัมต้องเติมศูนย์ไปอีก3ตัวนะคะ มูลค่าเท่าไหร่หน่วยเป็นล้านบาทนะอันนี้คือ100,000อ่านดูสิ133,851 ล้านบาทนะให้อ่านตามนี้นะคะ ทีนี้มาดูคำถาม เขาถามว่าปีพ.ศ. 2559 ส่งออกข้าวเป็นปริมาณกี่เมตริกตันเขาถามเมตริกตันเอาไปดู 2559 นี่ 2559 2559 ส่งออกข้าวเท่าไหร่ปริมาณเขาถามปริมาณดูช่องไหนก็ดูช่องปริมาณใช่ไหม เท่าไหร่คะ 9,883,289 เมตริกตันก็เอาตัวเลขมาใส่ เห็นไหมคะ ส่วนข้อที่2เขาถามว่าพ.ศ. 2556 ส่งออกข้าวคิดเป็นมูลค่าเอาไปดู56เขาถามมูลค่าก็ดูปี56แล้วดูตรงมูลค่า56มูลค่าเท่าไหร่ก็เอา จำนวนนี้มาตอบหน่วยเป็นล้านบาทเห็นไหม นะคะเขาถามอะไรให้ตอบให้ตรงประเด็นนะคะ นะไม่ได้ยากนะข้อมูลมีอยู่ในตารางแล้วนะคะข้อมูลเนี่ยมีอยู่ในตารางแล้วเพียงแต่ว่าเรามีหน้าที่ในการทำไมคะ นำข้อมูลในตารางเนี่ยมาตอบลงในคำถามนะคะ บาง ปีมีการเปรียบเทียบด้วยอย่างเช่นข้อที่5เห็นไหมปริมาณการส่งข้าวปีพ.ศ. 58น้อยกว่าพ.ศ. 59กี่เมตริกตัน น้อยกว่าก็ต้องทำไมคะเอามาลบกันเนาะมูลค่าการส่งออกเท่าไหร่เนี่ย อันไหนมีการส่งออกข้าวน้อยสุดอันไหนส่งออกมากสุดตอบได้ทันทีไหมโดยใช้ตารางนี้ ตอบได้ทันทีนะคะ ก็สามารถ นำเสนอข้อมูลได้อย่างรวดเร็วเนาะ อันนี้คือลักษณะของตาราง2ทางและก็การใช้ตาราง2ทางในการทำไมคะตอบปัญหาตอบโจทย์ปัญหาหรือตอบคำถามนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมีงานฝากไว้กี่หน้าคะ2หน้าคือในหน้า90และ90นะคะหน้านี้ หน้า 90 นะ หรือแบบฝึกหัดที่ 10.3 เนี่ยหน้า 90 แล้วก็หน้า 91 นะคะ 2 หน้า อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นภาระงานสำหรับ วันนี้นะคะวันนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ